สวัสดีจ้ะเพื่อนๆกิจกรรมของยายแต่ละวันจ้ะ
ก็ทำอะไรอ่ะ
อายจะถ่ายดูว่าอันไหนเล่นอะไร
แต่ทำอะไรอ่ะ อะไร
ครับ
เกม
ปั้นสิบเล่นอะไรวันวันหนึ่งเนี่ย
อันนี้ มันมีเกม
ถ่ายให้เพื่อนๆดูเอาสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนครับ
ไม่เพื่อน
สิบเก่งมากครับ ปั้นสิบเก่งมากโอ้
อันนี้
ไหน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 นั่นน่ะไปเล่นให้เพื่อนๆดูสิ
ไป
ไปเล่น ปั้นสิบเก่งมาก วันนี้ยาย ถ่ายให้ดูว่าปั้นสิบเล่นอะไรบ้างวันวันหนึ่งน่ะปั้นสิบซนไหม
อันนี้ไม่ได้หรอ
โอ้ปั้นสิบไม่ดื้อหรอกครับ โอ้เก่งมากครับ ปั้นสิบเป็นเด็กดีไหมครับ
มันยิงจับ
เก่งมาก นะคะยายจะให้ดูว่าโอ้กิจกรรมยายวันวันหนึ่งนี่แหละค่ะ เกือบ3 ขวบแล้วจ้ะแต่ว่าเขาน่ะจะซนมากจ้ะ หลานยาย มี2 คนจ้ะแต่คนโตก็ไปบ้านย่าบ้างมานี่บ้างเป็นผู้หญิง มีลูกสาว2 คนมีลูกสาวคนโตก็ได้ลูกผู้หญิงลูกสาวคนเล็กก็ได้ลูกชายนี่แหละเจ้าปันสิบจ้ะ เอาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับปันสิบจะลาแล้วครับ
เบโดมา
ไม่ใช่ครับโทรศัพท์คนอื่นนะครับ
กับมีปลา
โทรศัพท์น้าฟ้าครับ
ดูแลมัน น้ำปลา
ปันสิบสวัสดีก่อนครับปันสิบจะ
มาใจโตมาอันนี้
ลาเพื่อนๆครับ
ดูดังปลา
ครับปันสิบจะลาเพื่อนๆแล้วครับสวัสดีก่อนครับเด็กดีครับ สวัสดีครับก่อนเอาสวยๆครับเด็กดีครับ
เด็กดีจับ
บ๊ายบายโอ้ยสวัสดีอะไรอย่างนั้นโอ้สวยๆบ๊ายบายสวัสดีครับสวยๆลูก ครับโอ้นี่แหละอย่างสวย จ้าก็แค่นี้แหละจ้ะยายถ่ายให้ดูว่ากิจกรรมของยายแต่ละวันนี่แหละจ้ะ ไปทำอะไรก็ไม่ได้หรอก นะคะเพราะว่าโรงเรียนก็ยังไม่รับนะคะช่วงนี้ เพราะว่าโควิดระบาดเนาะ จ้าจ้าแค่นี้แหละจ้าสวัสดีจ้า